อ่ะแกงวันนี้มาพบกันบทบาทใหม่เนาะ
จ้ะครับผม ครับผม
อืมเป็นยังไงบ้างคะพี่
ตื่นเต้นครับกับก็ตื่นเต้นมากครับบอกบอกเลย ผมว่ามันเป็นสิ่งใหม่มากๆนะครับ ที่ที่ต้องขอบคุณพี่ถาแหละครับ ที่ไว้ใจให้เรามาช่วยดูภาพรวมให้กับ Riser Music
ค่ะ
เอ่อคือเราเหมือนว่าเป็น support คนที่มา support น้องๆแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่า เราไม่อยากเรียกว่าเฮ้ยเราคือผู้บริหารหรืออะไร คือเรารู้สึกว่าการทำงานกับน้องๆรุ่นใหม่ครับ เราเราอยากทำงานแบบเอาไอเดียมารวมกันอะเราไม่อยากทำงานเป็นผู้บริหารที่แบบว่าเฮ้ยอยู่ไปทำนู้นซีดีอันนั้นซีดีไม่คือเรารู้สึกว่าเออเราอยากให้มันมาเจอกันตรงกลาง เพราะผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนที่ได้เข้ามาใน Riser ใน Riser Music ครับเขามีความเป็นศิลปินค่อนข้างสูง อยู่ที่ว่าเราจะตีกรอบเขาไงให้ให้มันออกมาในผลงานเพลงให้ได้ชัดที่สุดครับผม
อ่า ถ้าหลัก
อย่างตัวแกงเป็นผู้บริหารมาอยู่แล้วก่อนหน้าเนี่ย
ครับ
เราเขาเรียกอะไรมันมีความแตกต่างกันยังไงระหว่างตอนนี้กับ
ครับ จริงๆมีความคล้ายและมีความแตกต่างคนละคนละมุมครับ คืออย่างความแตกต่างอะผมรู้สึกว่าน้องๆกลุ่มเนี้ยครับ ความยากคือเขามีฐานแฟนที่เยอะมาก และเป็นฐานแฟนที่เชื่อว่าน้องๆเป็นนักแสดง
ๆค่ะ
ทีนี้มันทำให้ภาพบางอย่างที่คนวงนอกอะครับเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยนี่คือนักแสดงนี่
อืมอืม
นี่จะเป็นนักร้องจริงๆหรออะไรเงี้ยคือหลายคนอาจจะยังงงๆอยู่ อันนี้คือโจทย์ที่เราต้องข้ามไปให้ได้จริงๆ
ค่ะ
ครับผมมันก็เลยมีความต่างตรงนี้ แต่ความคล้ายคือผมรู้สึกว่าน้องๆมี passion ในด้านดนตรีอย่างแท้จริงอ่ะซึ่งอันนี้เรารู้สึกว่าเราอยากเราอยากให้คนวงนอกนอกนอกจากแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับซีรีส์แล้วอ่ะเราอยากให้คนที่ที่อาจจะไม่ได้รู้จักน้องหรือไม่ได้ตามน้องอ่ะแต่ได้ยินเพลงน้องแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเชื่อว่าน้องเนี่ยสามารถเป็นศิลปินได้จริงๆ อันนี้เป็นโจทย์ที่เรารู้สึกว่าเออมันต้องต้องทำให้ได้
อ่า
เลยวันนี้เลยที่ผมบอกว่าผมอยากฝากแฟนคลับ
อืม
น้องทุกคนน่ะอยากให้ทุกคนเป็นแฟนเพลงครับ แล้วก็สื่อสารให้กับคนรอบข้าง คนรอบตัวที่ที่อาจจะไม่ใช่คนที่ตามน้องหรืออะไรก็ตาม แต่เฮ้ยลองแนะนำเพลงให้เขาฟังได้ครับว่าเฮ้ยเนี่ยลองฟังดีเนี่ยเออเพลงนี้ดีนะ อาจจะไม่ต้องบอกด้วยซ้ำว่าเนี่ยเพลงของใครหรืออะไรก็ตาม แค่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเพลงนี้เพราะนะเอ้ยแชร์ไปเรื่อยๆครับผมอยากให้น้องทุกคนมีฐานแฟนเพลงที่เยอะขึ้น เพราะว่าเมื่อเขามาทำงานเพลงด้านศิลปินแล้วครับ แฟนเพลงเป็นสิ่งสำคัญมากๆจริงๆที่ทำให้เขาอยู่ได้ในฐานะนักร้องและศิลปินครับผม
แล้วอย่างแกงมีวิธียังไงที่ทำให้เขาแบบจะหลุดจากกรอบศิลปินจากกรอบนักแสดง
อืม
นักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ศิลปินแล้วเป็นแบบคน
ผมมองว่าวิธีการนะครับมันมีอยู่สองทางหนึ่งเลยที่เราควบคุมไม่ได้คือเวลา เพราะว่ามันการที่เราทำให้ใครคนหมู่มากจริง ๆ เชื่อว่าน้องเป็นศิลปินได้จริงๆมันใช้เวลานานเออเพราะว่ามันมีภาพบางอย่างที่เราเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันเป็นภาพจำ
ค่ะ
ของของน้องๆนี่คืออย่างที่หนึ่งเราทำอะไรไม่ได้แต่เราก็ต้องใช้เวลาอันนั้นให้คุณภาพที่สุดนั่นก็คือทุกงานผมพยายามให้น้องๆได้มีส่วนร่วมครับ
ค่ะ
และทุกครั้งที่เขาออกไปโชว์หรือแม้แต่ทุกครั้งที่มีการสัมภาษณ์ถึงเพลงตัวเองอ่ะ
อ่า
เขาได้พูดออกมาจากใจเขาจริงๆอ่ะเออว่าเฮ้ยเนี่ยผมทำนะพี่ผมไปอยู่กับโปรดิวเซอร์เลยเขาบีบผมแบบนี้นะเขาแบบเออผมมองว่าผมได้ยินเสียงแบบนี้ผมอยากได้แบบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละที่มันจะเป็นจุดเล็กๆแต่ว่า ถ้าคนได้มาเห็นหรือได้มาฟังสัมภาษณ์สักอันของเขาอ่ะคนจะสัมผัสได้ว่าเฮ้ยนี่แหละคือศิลปินที่เขาแบบลงลงแรงกับงานเขาจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบเอออยู่เฉยๆ
มาร้องเพลง
เอออยู่เฉยๆอ่ะพี่มีเพลงมาได้ครับเดี๋ยวผมร้องแล้วก็มาถ่าย เอ็ม วี กันคือมันไม่ใช่แบบนั้นเลย
อืม
อะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเราต้องค่อยๆและรวมไปถึงว่า ความสามารถทักษะก็สำคัญคือบางทีเรารู้สึกว่าเขาทักษะการแสดงเนี่ยไม่มีใครสงสัยหรอกเพราะทุกคนผ่านงานกันมาเยอะ
ค่ะ
เราก็ต้องไม่ทำให้ทุกคนสงสัยทักษะในการ performance ของแต่ละคนด้วย
อา
คือ ผมก็ต้องยอมรับครับว่าน้องเขาต้องเหนื่อยขึ้นจริงๆผมก็เรียกทุกคนมาคุยเลยครับว่า
อืม
ถ้าคุณจะทำคุณต้องเหนื่อยนะเพราะว่า
อือๆๆ
คุณคุณเป็นนักแสดงมา ถ้าคุณเทียบ skill การร้องกับนักร้องที่เขาเป็นนักร้องมาก่อนอ่ะคุณยังสู้เขาไม่ได้คุณต้องยอมรับก่อนว่าคุณใหม่มากๆตรงนี้
อืม
แล้วคุณมาเริ่มนับหนึ่งไปด้วยกัน
ต้องให้เขาถอดหัวโขนต่างๆเขาออก
ถูกต้องเขาต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าเขา คุณจะแบบ เป็นศิลปินเป็นเป็นนักแสดงมานานแค่ไหนก็ตามอะแต่เมื่อคุณก้าวมาในโลกของนักร้องนี่คือวันแรกของคุณ
เออ
คุณคือศิลปินใหม่เพราะฉะนั้น
อืม
คุณต้องเริ่มต้นใหม่จริงๆนะครับ
อือๆๆ
ในการฝึกซ้อมก็ต้องไม่ขี้เกียจในการที่เราจะต้องพัฒนาจุดไหนยอมรับจุดด้อยของตัวเองให้ได้แล้วก็เพื่อให้คนยอมรับได้จริงๆไม่ใช่ว่า
อา
แบบเออมาทำแล้วไม่จริงจังแล้วพอไปเล่นงาน festival ต่างๆแล้วคนก็รู้สึกว่าโหนี่เหรอศิลปินทำไมได้เท่านี้เองนะทำไมไม่อยากให้เกิดคำถามเหล่านั้นเลย
อา
ครับผมเนี่ยเลยสิ่งที่เรารู้สึกว่า ผมยอมใจน้องๆนะเพราะน้องๆที่อยู่ในค่ายทั้งหมดเนี่ย
อา
สิบคนที่วันนี้สิบกว่าคนที่เรานั่นมาอาจจะอาจจะอาจจะไม่นับ LYKN เพราะ LYKN เนี่ยเขามาจากศิลปินจริงๆเขามาจากรายการประกวด
อา
แต่น้องคนอื่นอะละคร บินต่างประเทศเวลานอนก็ไม่ค่อยมี เวลาจะโปรโมทเพลงยังน้อยเลยอะเออคำนี้ดีกว่า
เออ
เขาแล้วเขาต้องเอาเวลาพวกนี้ไปฝึกซ้อม
อืม
มาแคมป์กันไม่หลับไม่นอนมาทำเพลงกันไม่หลับไม่นอนเนี่ยถือว่ายอมใจพวกเขาเพราะฉะนั้นฝากครับแชร์ต่อครับเพลงแฟนคลับน้องๆเป็นแฟนเพลงแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นแฟนเพลงและแชร์เพลงไปเรื่อยๆครับผมให้เพลงมันให้มันทำงาน
อย่างการทำแคมป์เนี่ยมันก็เป็นรูปแบบการทำงานในการปั้นศิลปินแบบใหม่ๆเหมือนกันเนาะเราไม่ค่อยเจอเหมือนกันในบ้านเราเนาะ
ครับ อืม คือจริงทำแคมป์อะครับมันเป็นวิธีการที่ หลายประเทศในโลกใช้แล้วก็มันเป็นวิธีการที่จะได้สิ่งที่ เจอกัน ทุกๆทางจริงๆสำหรับโปรดิวเซอร์และศิลปิน
อา
มันคือการเอาทุกคนมาทำรวมกันครับขึ้นเพลงนะตรงนั้นกดโน้ตตรงนั้นกดคีย์บอร์ดเลือกเสียงเลือก sound
อืม
คิดคอนเซปต์กันตรงนั้นซึ่ง
อืม
มันดีครับแต่มันใช้พลังมากๆแล้วผมรู้สึกว่า ผมยอมใจจริงๆเพราะว่า ไบรท์อย่างเงี้ยไม่ได้มีเวลามากมาย
เนาะทั้งทัวร์ทั้ง
แต่น้องรู้สึกว่าโอเคพี่เนี่ยเขาจะมี ในตารางไบรท์เนี่ยมันจะมีวันแบบว่าโอเค day off เดือนหนึ่งมันจะมีอยู่ประมาณแค่
อืม
สองถึงสามวันเท่านั้น
อาๆๆ
การวันวันที่มาทำเพลงคือเนี่ย พี่เอา day off ผมไปเลย
คือ day off ไปเลยโอ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมได้พักเพราะว่าผมได้ทำเพลงผมก็ต้องยอมใจน้องจริงแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยผมเหนื่อยนะผมไม่ได้ดูไบร์ทคนเดียวผมดูเยอะมากแต่พอไบร์ทบอกว่าเฮ้ยพี่มาหาผมหน่อยผมแบบเออผมผมนี้พี่ว่ะเงี้ย
้
แล้วเราอยากไปอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าน้องมันไม่ได้มีเวลาเยอะ
ค่ะ
แล้วเมื่อมันบอกว่ามัน need เราอ่ะนั่นหมายถึงมัน need เราจริงๆเนี่ยแล้วมันเติมไฟในการทำงานให้ผมดีดีมากๆครับ
อืม อย่างน้อง
ใช่ครับ
ๆ หลาย ๆ วง เงี้ย เรารู้สึกว่าไปแบบ อยากให้พูดถึงแต่ละคนเลยดีกว่าว่าแบบแต่ละคนโจทย์ยากสำหรับเรามันคืออะไร
เออ ครับ อ่ะอย่างคู่คนแรกอย่างคริสโจทย์ที่ยากของคริสนะครับคริสเป็นคนที่ mass มาก entertainer เขาคนต่างจังหวัดก็รู้จักเขา
อา ๆ
เดินตลาดคนรู้จักคริสแล้วผมรู้สึกว่านี่คือจุดแข็งของเขา
อา ๆ ๆ
แต่พอมาเป็นด้านศิลปินครับด้วยความที่คริสเขามีความชอบเยอะเขาชอบแรปชอบฮิปฮอปชอบร็อก
อา
ชอบ entertain เอ่อชอบทางเอ่อเขาเรียกอะไรนะลูกกรุงเขาก็ไปได้
อา ใช่
เขาก็เลยหาอะไรที่มันตรงกลางยังไม่ค่อยเจอ
อืม
แต่ข้อดีคือเขาเป็น entertainer ที่แข็งแรง
อา
ทุกครั้งที่เขาโชว์อะพลังมันมันดีมากๆโจทย์ของคริสคือต้อง scope ครับ
ค่ะ
ให้เขาเจอหัวโขนที่ชัดเจนของเขา
อืม
ซึ่งวันนี้มันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ชัดขึ้นเรื่อยๆถามเขาอะเขาก็ยังไม่ค่อยแน่ใจแต่สำหรับผมผมมีภาพว่าเฮ้ยถ้าอยู่ค่อยๆลองลอง scope ตัวเองมาเดี๋ยววันหนึ่งอยู่จะเจอแต่ว่าผมไม่ห่วงเมื่อเขาไปเจอคนดูอะคนดูจะยอมรับเขาได้ง่ายมากว่าโหคิดเก่งมาก
เขาทำได้ทุกอย่างบนเวทีอะ
ใช่มันก็เลยเหมือนมีการทำงาน reverse นิดนึงครับ
อา ๆ
โชว์ดีอะ
อา
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเพลงกันว่าจะทำให้คนรู้จักคริสใน direction ไหนที่ชัดเจนมากขึ้น
อืม
อันนี้เป็นเรื่องของคริสของณนนท์ของนนท์ผมมองว่าเขาเป็น entertainer สายตลกเขามีความสนุกสนานเขามีความน่ารัก
อา อา
แต่ก็มีความเท่
อืม
ในในใน way ของเขาแล้วรู้สึกว่าการที่เป็น entertainer สายตลกนิดๆอ่ะเวลาเขาไปโชว์มีเสน่ห์มากมันมีเสน่ห์จริงๆ
อืม อืม
แล้วมันไปพอดีกับความวาไรตี้ที่เขาต้องการในการทำเพลงเพราะเขารู้สึกว่าพี่แนวแนวเพลงอ่ะผมไม่รู้นะผมจะเป็นแนวไหน
อา อือ ๆ
ผมบอกโอเคนะนนท์งั้นณนนท์ไม่ต้องจำกัดแนวตัวเองณนนท์เดินไปทางป๊อปนี่แหละป๊อปเป็นกลางเลยแต่ดนตรีณนนท์วาไรตี้ได้เลยพี่ให้ณนนท์วาไรตี้เพราะพี่รู้สึกว่าดนตรีแนวเดียวไม่จำมันไม่สามารถจำกัดความเป็นณนนท์ได้เออเพราะฉะนั้นทุกเพลงที่ออกมาครับของณนนท์เดี๋ยวคุณคอยดูครับแนวมันจะแบบเฮ้ยทำไมณนนท์ไปป๊อปร็อกเฮ้ยทำไมณนนท์ไปแบบป๊อปฮิปฮอปเฮ้ยทำไมณนนท์ไปป๊อป
อืม อาๆ อา
อาร์ แอนด์ บี คือ
เออ
ทำไมณนนท์ไปหลากหลายสีจังเลยแต่สุดท้ายแล้วครับทุกเรื่องครับมันมาจากสิ่งที่เขาอยากจะเล่า
อืม สาม สมุดสามเล่มของเขา
แล้วเดี๋ยวพอ ใช่แล้วเดี๋ยวพอคุณไปดูโชว์เขาครับคุณจะรู้เลยว่าอ๋อทำไมมันถึงต้องมีหลายแนวเพราะเขาเป็นคนที่มีหลายด้านมากๆสำหรับณนนท์
อา อา อืม
ดึงดึงน้องกลับมายังไง
เขาฟุ้ง
ครับ
เอ่อ เขาฟุ้ง เขามีสมุด สาม เล่มอะ
ผมนี่เลยครับผมบอกงี้เลยว่าผมผมจะกี้อันเนี้ยณนนท์ทำไม่ได้จริงคิดออก
อาออกเลย อาไม่มีใจอ่อนใช่ไหมคะ?
ใช่เฮ้ยอันนี้ได้อ่าใช่ไม่อะไรนะครับ
ไม่มีใจอ่อนให้เขาใช่ไหม?
ไม่มีเขาบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเกินไปว่ะ
<chuckles> อา
ไปก่อน
อา
เฮ้ยอันนี้เป็นไปได้ดึงกลับมา
อา
อันนี้ดึงอันนี้ดึงอันนี้ดึงซึ่งผมชอบมากเลยเด็กที่มีอะไรเยอะๆเยอะๆเพราะว่า
อา ๆ
เราให้เรามานั่งคิดเองครับเราคิดไม่ได้ไม่ไม่ต้องพูด
อยากเล่าให้ฟังได้ไหม
คือใช่ คือถ้าให้เราคิดเองแบบหมายถึงให้เรานั่งอยู่เฉยๆแล้วแบบคิดเองครับ
อืม
เราคิดได้ไม่เท่าเขา
อา
เพราะฉะนั้นการที่ให้เขาคิดมาก่อนแล้วเรามาแบบ pick up จากสิ่งที่เขาเลือกครับ
อาๆๆเนาะ
โอ้ยผมว่าสนุก แล้วมันมีบางอันที่แบบผมคิดอย่างนี้จริงเลยเหรอวะเฮ้ยมันได้ว่ะเฮ้ยไม่ไม่ไม่เคยคิดมุมนี้มาก่อนเลยอะไรเงี้ย
อืม
สนุกดีครับแล้ว เนี่ยแต่ก็จะไม่ใจอ่อนครับอะไรที่บอกว่าอันนี้ไม่ได้ก็คือไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เออ
ใช่ แต่ถ้าอะไรได้ก็เราก็ดันไปสุดเหมือนกัน
อา
ใช่
เราเคยเจอเบอร์นี้ไหม
<laughs>
อะไรนะ
เราเคยเจอคนที่คุ้มเบอร์นี้ไหม
อันนี้คือที่สุดแล้วของ Riser Music
อ๋อ
ผมบอกเลยคนนี้เป็นเจ้าคอนเซปต์
ตัวตึง <laughs> อา
ตัวตึงเจ้าคอนเซปต์ เจ้าแบบผมมีอันนู้นนี่ครับ
พูดเยอะเดี๋ยวคนคาดหวังเยอะ
ไม่นี่คือพูดดับดับดับฝันอยู่
ฝันอยู่
ไม่ใช่ ครับก็เนี่ยณนนท์ผมว่าคือความวาไรตี้แหละและความน่ารักของเขาแล้วก็ความ sense of humor เขาเยอะ
อา
เพราะฉะนั้นดนตรีมันเลยวาไรตี้ได้ครับผมส่วนไบรท์เนี่ยไบรท์ตอนนี้ครับด้วยความที่เขา
เนาะ
character เขาชัดเจนแต่แรกเขาเป็นคนจริงๆไบรท์เนี่ยพื้นฐานเขาเป็นคนชอบฟังเพลงชิลๆชอบเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแบบถ้าภาษาดนตรีก็คือ low เพลง lo-fi เพลงแบบชิลๆเปิดฟังตอนฝนตกเท่ๆ
อา
แต่ เราก็ต้องปรับเขา
อืม
บอกว่าเฮ้ยบางครั้งอ่ะเราต้องเร่ง volume มันบ้าง เราจะชิลทุกเพลงก็คงไม่ได้
อืม
แต่สิ่งที่ผมชอบของไบรท์คือเขา เวลาเขาคิดงานนะเขาคิดเป็น scene อาจจะเป็นเพราะว่าพื้นฐานเขามี ความมาจากนักแสดงด้วย
อา
พี่ เพลงเนี้ยผมที่ผมอยากเล่าผมเห็น scene แบบนี้พี่ผมเห็นสีประมาณเนี้ยผมรู้สึกว่าเออผมอยากในห้องนี้มันมีอะไรเหตุการณ์นี้มันมีมันบางทีเขาอธิบายถึงขั้นแบบผมว่าช่วงเวลามันคือก่อนเช้าห้องเป็นสีส้ม อะไรเงี้ยครับมีนาฬิกาวางอยู่คือมันมี scene ให้เรา
เห็นหมดแล้วอืม
แล้วมันกลายเป็นว่า ทำงานอย่างเงี้ยง่าย
อืม
คือเขาไม่บางทีเขาไม่รู้หรอกว่า sound แบบไหนที่เขาชอบแต่พอเขานึก
พอเขาเล่าเนาะเราก็นึกออก
บรรยากาศออกครับ โปรดิวเซอร์ที่เราดึงมาทำอ่ะเขาก็จะ get ว่าอ๋อโอเคงั้น sound นี้
อา
sound นี้ใช่ไหม sound นี้ก็จะเป็นการจับจิ๊กซอว์อีกแบบ
อา
ของไบรท์เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวเพลงที่เอาว่า เท่ที่สุดละกันใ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 นบรรดาของของ Riser เพราะว่า
อา
เขามีความชอบที่ค่อนข้างจะแบบว่า unique อ่ะ
อืม
เขาชอบแบบนี้นะครับ
ค่ะ
คือบางคนอาจจะบอกเฮ้ยเพลงไบรท์ฟังอาจจะฟังยากนิดนึง
อาๆๆ
ผมบอกเลยครับว่าเอาจริงผมพยายามดึงทุกอย่างให้มัน mass ขึ้นแน่ๆคือผมจะไม่ยอมปล่อยให้น้องแบบว่าโหเป็นเพลงแบบยากเกินคือหลายๆคนเป็นห่วงไอ้ผมมีผมมีหลายๆคนเป็นห่วง
อาๆๆๆเป็นห่วงอ๋อ
ผมก็จะบอกว่าไม่คือ ความยากความง่ายมันมีเปอร์เซ็นต์ของมันเนาะ
ค่ะ
เราก็จะมีเพลงที่ง่ายอย่างเพลงแมวเงี้ยโหเอาจริงน่ารักมากเลย
อา
ซึ่งผมก็บอกว่าไบร์ทเพลงนี้พี่ขอเถอะพี่ขอแบบน่ารักน่ารักหนึ่งเพลงอ่าซึ่งเขายินดีแล้วแล้วมันก็ออกมาเป็นไบรท์อีกเวอร์ชันที่ทุกคนแล้วแบบเออไบร์ทมันน่ารัก
อา เออเออ
อย่างเงี้ยครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวพอเป็นไบร์ทเวอร์ชันที่มันเท่
ค่ะ
เราก็จะได้เห็นอีกมุมนึง
อืม
แล้วผมว่า ไบร์ทข้อดีคือไบร์ทเขาเป็นคนยอมรับตัวเองในทุกในทุก stage หมายถึงว่าพี่ผมว่า ผมไม่เก่งเลยว่ะ
อา
ผมแบบผมว่าผมต้อง ผมต้องไปเรียนรู้นี้เรียนรู้อันนี้เพิ่ม
อืม
เนี่ยไบร์ทจะเป็นคนแบบนี้
ค่ะ
ต่อให้เขาเหนื่อยแค่ไหนเขาก็จะบอกว่า เฮ้ยผมว่าผมต้องเพิ่มอันเนี้ย
อือๆๆ
เออแล้วมันทำให้แต่ละ stage ของเขาอะ การที่คนคนหนึงจะกล้ายอมรับกับตัวเองว่า
เนาะ
เออผมผมโคตรห่วยเลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออมันพูดผมอย่างนี้นะผมว่านี่ผม
เนาะเหมือนเขาเปิดอยู่เขาอยู่เรื่อยๆอ่ะ
เออ ผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีของไบร์ทแล้วแล้วทุกคนจะได้เห็นงานที่พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆของไบร์ทแน่นอน
ซิสซี่ค่ะ
ซิสซี่เนี่ยหลายคนคิดถึงมาก
ใช่ใช่
แต่ด้วยความที่ น้องทุกคนเป็น นักแสดง
อ่า
แล้วพอคือเดี่ยวๆมันมันไม่ยากเนาะ
ไม่ยากอ่าอ่าอ่า
พอเป็นนักแสดงแล้วเป็นวงอะคิวแต่ละคนมันสุดมหาศาลสุดแบบมันยากมากจริงคืออันนี้ผมก็ต้องขอโทษแฟนซิซี่
อ่า
ไว้เอ่อตั้งแต่งานงานก่อนๆที่แบบเราได้มีโอกาสเข้ามาบางทีหลายๆคนจะถามว่าเอ้ยทำไมแบบไม่มีโปรโมทเพลงน้องเลยหรืออะไรคือบางทีคิวน้องๆมันไม่ได้จริงๆครับรวมไปถึงไบร์ทคริส ณนนท์ด้วย
อ่า
แต่อย่างซิซี่มันจะยิ่งยากเข้าไปอีกเพราะมันคือต้องว่างสี่คนพร้อมกัน
สี่คนพร้อมกัน
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว แล้วการที่เราทำให้วงเกิร์ลกรุ๊ปอะครับมัน มันแข็งแรงและ direction ชัดเจนอะมัน need เวลา
ใช่ใช่
เพราะว่าก่อนเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าซิซี่อ่ะเขามาจากแบบ ค่อยๆเติบโตอย่างที่ที่แจนพูดว่าเรามาจากน้องมาจากเพลงน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
แบบ น้องๆหนูๆร้องตามกันวันนี้มันต้องค่อยๆขยับ
อ่า ค่ะ
แต่ในการขยับครับมันก็ต้องมานั่งทุกวันนี้ผมคุยกับซิซี่บอกว่าเฮ้ยเราต้อง คุยกันในวงก่อนนะว่าเราอยากเป็นอะไรอยากไปทางไหนซึ่งตอนนี้เรา brainstorm กันหนักมากสำหรับซิซี่ และซิงเกิลต่อไปที่จะ comeback ครับ เราเลยบอกว่าซิซี่ต้องกลับมาแบบ แบบ เป็นซิซี่จริงๆอ่ะคือมันต้องคือคนดูไม่รู้ยังไงแต่ซิซี่ต้องตอบเองได้แล้วว่าเฮ้ยเราคือวง direction นี้นะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนี้อัดร้องอัดเต้น
อ่า
อัด session ในการคุย brainstorm กันเยอะมาก
อืม
ก็รอดูครับซิซี่ผม บอกกับแฟนซิซี่เลยครับว่าผมตั้งใจทำมากๆจริงๆสำหรับซิซี่ครับผมฝากด้วยละกันคือผมรู้ครับว่าน้องๆคิวยาก
เนาะ อืม
แต่ว่าอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่มันจะพาเพลงไปได้ก็คือแฟนแฟนแฟนเพลงนี่แหละ
แฟนเพลงเนาะ
นะครับแชร์ให้เพื่อนๆเยอะๆแชร์กันนอกกลุ่มแฟนคลับได้อีก
อืม
ยิ่งไปไกลได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับ
เนาะ
พูดถึงการแข่งขันในตลาด T-pop บ้างดีกว่ามันค่อนข้างตอนนี้คือแบบเดือดอยู่นะเออ
ครับ คือการแข่งขันในด้านในตลาด T-Pop มัน มันเดือดมากตอนนี้แต่ว่ามองอีกมุมหนึ่งนะมันดี
ค่ะ
ยิ่งเดือดมันยิ่งมีพื้นที่ให้น้องเราไปอยู่เยอะ
อืม
มีพื้นที่ให้น้องเราได้ เทียบเคียงประเภทศิลปินได้เยอะ T-Pop แบบวง คือพอมันมีวงที่ดังมามากๆแล้วอะน้องๆที่เราปั้นมาเขามีที่ไปยืนแล้วไงว่า
อ่าอ่า
อ๋อโอเคเขาถูกจัดอยู่ใน cat นี้นะ
อืม
เออเขาอยู่วางอยู่ใน cat นี้ ศิลปินเดี่ยวของเรามีเพลงดีๆที่ดังๆเยอะๆเอาโอเคศิลปินเราไปอยู่ใน cat นี้นะ cat นี้นะผมไม่ได้มองว่ามันเป็นการแข่งขันกันแบบโหเอาไปเอาตายมันคือการสร้างพื้นที่ใหม่ๆมากๆเลย
อืม ค่ะ
ที่ทำให้เรารู้สึกว่าศิลปินเรามีที่ยืนมากขึ้น
เนาะ
ครับผม แต่สิ่งที่เราต้องแข่งขันคือผมว่ามันต้องแข่งขันกับ ตัวเองอย่างจริงจังว่าเราจะเก่งขึ้นได้ไงจริงๆอ่ะเพราะว่าน้องๆแต่ละคนนะครับ
อืมอืม
เขาใหม่มากจริงในการเป็นศิลปินเออผมว่า สิ่งที่ท้าทายของเขาอ่ะเขาต้องเก่งขึ้นจริงๆและเนี่ยคือสิ่งที่ผมจี้ตลอดว่า
อ่าอ่าอ่า
เออไม่ได้นะทุกเฟสที่เล่นมันต้องดีขึ้น
อืม
เออทุกทุกการซ้อมทุกอะไรต่างๆมันต้องมีพัฒนาการ
มันต้องเล่นดีขึ้น
เอออย่ามาทำกันแบบว่าแค่ ซ้อมแล้วจบแล้วกลับบ้าน
อา
เออไม่เอาอะไรเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าแข่งขันอันเนี้ยเหนื่อยกว่า
เหนื่อยกว่าไปกับแข่งคนอื่นอีก
เหนื่อยกว่า เพราะว่า T-Pop ผมว่าทุกคนสุดท้ายเป็นเพื่อนกันครับ
เนาะ
และผมว่าทุกคนอาจจะได้เห็นการ crossover จักรวาลอะไรกันเยอะแยะแน่นอนเตรียมตัวไว้ได้เลยครับผม
อา เออ อา สุดท้ายแล้วกันน้องเล็กเนาะ
LYKN ครับ
อา
วงนี้เป็นวง baby ที่เราปลุกปั้นกันมาตั้งแต่ในรายการเนาะ
เบบี๋ อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นเคมีที่ลงตัวผมรู้สึกว่าสิ่งสำคัญมากสำหรับการทำวงมันคือเคมี
ค่ะ
เคมีที่มันแบบมันมันต้องมันต้องห้าคนเนี้ยผมรู้สึกอย่างนั้นนะคือไม่ใช่ว่าน้องๆคนอื่นในรายการไม่เก่งนะเก่งแต่ทุกรายการมันมีผู้ชนะ
อา
และผู้ชนะห้าคนนี้ดันเป็นผู้ชนะที่เคมีมันเข้ากันมาก
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าพอเขาอยู่รวมกันนะครับเรารู้สึกเราเห็นภาพแล้วว่าเออเขาจะ perform ยังไงแล้วข้อดีพอเขาใหม่มากครับเขาไม่มี
อืม
bias ในหัวเลย
อา
เขามาแบบพี่ผมอยากทำอันนี้พี่ผมแบบผมอยากผมอยากเป็นแบบเนี้ยแล้วเขามาแบบใสๆเลยอะแล้วรู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยก็สนุกเราเหมือนกัน
อืม อา
เราสามารถที่จะเอาความชอบพื้นฐานเขาอะมาใส่สีอื่นหยอดลงไปอ่าเฮ้ย
อาเออ ๆ ๆ
เอาลองเอาสีนี้ดูไหมลองร้องเพลงโทนนี้ดูไหมเฮ้ยอย่างหรืออย่างอะวิลเลียมเงี้ยเขาชอบใช้เสียงร็อกร็อก
อา ๆ ๆๆ
ตลอดเวลาเราอะเฮ้ยลองเปลี่ยนดูบ้างไหมลองใช้โทนอื่นดูบ้างเผื่อมันจะเพาะไปสำหรับเพลงแบบนี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอันนี้สนุกดีแล้ว
อา
LYKN อ่ะผมบอกเลยนะครับว่าเขาเป็นวงที่แบบบ้าพลังอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่อง performance อ่ะ
อืม
ไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ต้องห่วง อืม
เดี๋ยวเพลงเดบิวต์ออกมาทุกคนผมว่าแต่ผมบอกผมบอกงี้ไว้ก่อนเลยนะ LYKN คือวง T-Pop จริงๆนะผมบอกเลยผมกล้าพูดว่าเราจะทำ
อา
T-Pop จริงๆคือทุกอย่าง
T-Pop ด้วยดนตรีทั้งหมด
คือเพลงจะฟังง่าย
ฟังง่ายอา
เพลงมันจะแบบเข้าถึงง่ายติดหู
อืม อืม
นี่คือคอนเซปต์ของของของ LYKN เราจะทำเพลงที่ง่ายทุกคนฟังปุ๊บร้องตามได้เป็นอย่างนี้ทุกเพลง
อา
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง LYKN มาแบบเขาเรียกอะไรนะฟังรอบแรกร้องตามได้เลย
อา
ชัวร์
เออเออ
ครับผม
ฟันธงไว้ตรงนี้เลย
ฟันธงฟันธงครับรับรองว่าแล้วคุณจะเห็นทั้งความเท่ความน่ารักความสมวัยความแสบความอะไรของความเป็นเด็กผู้ชายของเขา
ค่ะ
แน่นอนครับวงนี้อยากให้วงนี้เป็นเป็นเพื่อนกับทุกคนได้เป็นน้องของทุกคนได้
อา
ใช่ครับผมอยากให้รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่กับเขาเจอเขาแล้วแบบเหมือนเรามาเจอเพื่อนอ่ะ
อืม
เออผมอยากให้เพราะ target เขาค่อนข้างเป็นแบบวัยรุ่นเยอะอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมาเจอมาเจอวงเนี้ยมาเจอ
อืม
LYKN เหมือนมาเจอเพื่อนเรา
อา
เออมาสนุกกันมาจอยกันอะไรเงี้ยครับ
อา นะ อา งั้นก็สุดท้ายให้ฝากแล้วกัน Riser Music เนาะ
เออฝาก Riser Music ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของผมแล้วก็พี่ถานะครับที่ที่เราตั้งใจจะทำทำแบรนด์นี้แล้วเรารู้สึกว่าคือต้องขอบคุณพี่ถาจริงๆที่พี่ถาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์แบบดีมากๆอ่ะคือเขาเขาเขารักศิลปินในสังกัดเขามากๆแล้วเขารู้สึกว่ามันต้องทำเพราะว่ามันมีหลายคนที่มันแบบเสียดายถ้าทุกคนไม่ได้เห็นแล้วผมแล้วผมรู้สึกว่า พอเราได้มาทำตรงนี้จริงๆครับเรายอมใจพี่ถาจริงๆ
อือ ๆ
คุณอย่าลืมนะครับว่าที่เราทำทุกอย่างครับมันใช้เงิน
อือๆ
มันไม่มีอะไรฟรีครับ
อืม
แล้ววงการเพลงครับมันไม่ใช่ว่าทำวันนี้กลับมาเลยมันใช้เวลาครับ
อือ ๆ
มันมันไม่มีการถมประมาณนึงอ่ะ
ค่ะ
มันถมถมถมแต่ทุกคนใจสู้ทุกคนใจรักอยากให้น้องทุกคนมีผลงานที่ดีเพราะฉะนั้นผมฝากด้วยแล้วกันความตั้งใจนี้อยากให้ทุกคนกลายมาเป็นแฟนเพลงของ Riser Music และบอกต่อเพื่อขยายฐานแฟนเพลงของน้องๆด้วยนะครับฝากเอ่อผมด้วยแล้วกันผมมา
นะ
support น้องๆครับก็เอ่อฝากใจดีกับผมด้วยนะครับผมครับ
เราจะไม่มีแฟนเพลงให้แฟนๆหายคิดถึงใช่ไหม
อะไรนะครับ
แกงจะไม่มีเพลงให้แฟนๆหายคิดถึง
อ๋อสำหรับเพลงของผมนะครับมีแน่นอนครับก็เอ่อกลางปีนี้นะครับเพลงผมปล่อยแน่นอนนะครับยังไงฝากด้วย
อา
นะครับผม
อา
ได้ครับ
เย้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<chuckles> ค่ะ ขอบคุณค่ะ